ສະບາยดีทุกคน สบายดีบรรยากาศยามค่ำคืนแบบนี้เนาะอยู่ตัวของเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็อยู่ที่ถนนคูเวียงนั่นเองเนาะฟากอีกทางกำหนึ่งก็แม่นเป็นศูนย์การค้าเนาะหรือว่าห้างประสับสินค้าเนาะที่ตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์อันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศเนาะตอนนี้ก็แม่นเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงเนาะก็คือข้าพเจ้าเนาะกำลังที่จะเดินทางกลับบ้านเนาะก็เลยเห็นว่าโอ้มื้อนี้อากาศมันค่อนข้างว่าแจ่มใสดีและบรรยากาศก็ถือว่าเย็นเนาะยามค่ำคืนก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศอ่ายามค่ำคืนเนาะในตัวเมืองตามสายทางเส้นที่กำลังจะเดินทางกลับนี่มาฝากมาตอนผ่านเนาะได้รับชมน้องกันว่าเฮ้ยถ้าว่าเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนเด้จะมีลักษณะเป็นแนวใดนอกจากบรรยากาศตอนสวยๆเนาะยามมื้อสวยเราก็จะเห็นว่ามีผู้คนเนาะเพิ่นก็เดินทางมาหลิ้นมาเที่ยวอ่าอยู่ในศูนย์การค้าดังกล่าวนี่เนาะเพราะว่ามันก็เป็นศูนย์การค้าจุดเดียวเนาะที่มีอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เพราะว่าเป็นศูนย์การค้าใหญ่และก็มีชื่อเสียงในเวลานี้เนาะว่าจะเป็นเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ภาคซันเนาะแล้วก็ยังอีกบ่พอเท่าใดต่อหน้าไปเนาะก็จะมีจุดใหม่เกิดขึ้นเนาะก็คืออยู่ทางด้านข้างของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นั่นเอิ้นว่าเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์เนาะทั้งเป็นคอนโดมิเนียมทั้งเป็นศูนย์การค้าและทั้งเป็นห้างประสับสินค้าเนาะที่เพิ่นจะสร้างขึ้นมาใหม่เนาะแล้วก็กลายเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะที่เป็นโซนเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจในประเภทนี้เนาะและก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและก็ตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ของเราแบบนี้นะทุกคนจะสังเกตเห็นเนาะว่าภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนเนาะก็จะเห็นว่าถนนถนนหนทางจังซี่มันก็ค่อนข้างจะโล่งๆเนาะเพราะว่ามันก็เอาอยู่อยากว่าดึกเลยได้เนาะทุกคนอ่ะเวลานี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะอันนี้ก็จะแม่นเป็นคิวรถเมล์อยู่ตลาดเช้านั่นแหละเนาะก็ถ้าว่าทุกท่านเนาะได้มาตอนสวยก็สิก็จะเห็นมีรถอ่าจัมโบ้เนาะรถสองแถวเนาะเพิ่นก็จอดเรียงคิวท่าหาผู้คนเนาะอันนี้ข้าพเจ้าออกจากจุดนั้นมาแล้วก็เข้ามาที่ถนนเส้นหลักทางถนนที่มีความสวยงามถนนที่อ่าอยู่ใจกลางของตัวเมืองแท้ๆเนาะเอิ้นว่าถนนลานสร้างนั่นเองเนาะก็คือจุดเริ่มต้นในถนนลานสร้างนี้เนาะข้าพเจ้าก็จะพาทุกท่านนี่เลาะตั้งแต่ทางด้านข้างของวัดศรีสะเกษเนาะหรือว่าหอพิพิธภัณฑ์ศรีสะเกษนั่นเองเนาะออกจากนอกตัวเมืองนี้ไปจะเห็นความแตกต่างเนาะทุกคนถ้าว่าเฮาเที่ยวเวียกเที่ยวงานหรือว่าเข้ามาตัวเมืองเป็นประจำก็บ่ค่อยจะเห็นในความแตกต่างปานใดดอกนะถ้าว่าเฮาเบิ่งในอีกมุมมองนึงเนาะโดนๆแล้วเฮาค่อยๆสังเกตเบิ่งมันก็จะมีจุดแตกต่างกันอยู่ได้ทุกคนในตัวเมืองของเฮาจังซี่แต่ว่ามันก็จะบ่ถึงขั้นแบบว่าแตกต่างในรูปลักษณะแบบกระโดดเนาะมันก็จะค่อยๆไปดอกอากาศดีนะทุกคนสังเกตเบิ่งจากภาพวิดีโอได้ทุกคนท้องอ่าอากาศแจ่มใสแล้วก็บวกกับ สองฟากทางเนาะเพิ่นก็มีการใต้ดอกไฟเยืองทางเนาะอ่าเป็นดอกไฟที่เพิ่นใส่ใหม่เนาะวางจากปีหนึงนี่เนาะสอง สองปีขึ้นหลังมานี่แหละเนาะแต่เป็นใส่ทั้งสองข้างเลยมันลักษณะคือเป็นกับดอกไม้เนาะแล้วมันก็จะให้ความสวยงามและให้อ่าความหุ่งในเวลากลางคืนแบบนี้เนาะตามถนนลานสร้างนี่เนาะนับตั้งแต่ประตูไซเนาะมาหาหอคำเนาะหรือว่าทำเนียบประธานประเทศนั่นเองเนาะอยู่จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเวลาเขาเข้ามาในตัวเมืองขับรถไกลไปไกลมายามค่ำคืนแบบนี้เนาะ
คอยเฝ้าคอยแต่เพียงความฝัน อยากเห็นเวียงจันทน์น้องต้องฝันทุกวันเวลา ชาตินี้คงสิ้นบุญวาสนา เพียงแต่คนเขากล่าวมา งามหนักหนาโอ้เมืองเวียงจันทน์ พอได้สมดังใจมั่นหมายงามแสนวิไลโอ้หาสายสมงามโดนจันทร์เปรียบเหมือนเทวาบนฟ้าสวรรค์ ปั้นแต่งมิ่งขวัญเวียงจันทน์ดังวิมานสุดแสนงามตา งามท่าหลวงยอดสูงเทียมเม สมเป็นเมืองเอกงามทุกอย่างสุดพันละนา งามหอพระแก้วแสงวาแววสวยเด่นในตา สมดังที่ลือกันมาว่างามเหลือฟ้าแดนใด พอได้สมจนลืมถิ่นฐานมาเห็นเวียงจันทน์สุขสำราญลืมเมืองใดใดได้เห็นลาตรีมีแสงสดใสเฮืองหุ่งดังฟ้าอำไพส่วนจิตใจใฝ่ฝันบ่ลืม
สิบเอ็ดโมงแล้วทุกคนตอนนี้นะอากาศก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะบรรยากาศในตัวเมืองในยามค่ำคืนก็ค่อนข้างว่าจะโอเคแล้วแหละเนาะในช่วงระยะนี้รวมถึงการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเนาะเพิ่นก็จะมีการกำหนดเวลาในตอนที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเนาะฮอดฮอดสิบเอ็ดโมงจังซี่ก็ให้ปิดการสัญจรเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็มีการผ่อนผันและอีกอย่างนึงเพิ่นก็เปิดในเรื่องของรับนักท่องเที่ยวก็เกิดเปิดการสัญจรไปมาหาสู่กันได้เนาะระหว่างอ่าชายแดนที่ติดกับประเทศต่างๆเนาะโดยเฉพาะแล้วก็แม่นบ้านใกล้เฮือนเคียงเฮานี่แหละเนาะบ้านพี่เมืองน้องเฮานี่ก็คือแม่นประเทศไทยนี่แหละเนาะก็คือจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวสปปลาวเฮานี่ค่อนข้างว่าจะหลายเลยเนาะเออก็ต้องขอขอบใจเพิ่นเด้อที่เลือกมาเที่ยวสปปลาวเฮาเนาะเลือกมาอ่าเบิ่งบรรยากาศเนาะภูเขาป่าไม้ช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างว่าจะดีเนาะภาคเหนือของลาวเฮานี่เพราะว่าจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเนาะที่เพิ่นเดินทางมาเที่ยวบ้านเฮาก็จะแม่นพุ่นแหละหลวงพระบางวังเวียงเนาะคันว่าเป็นทางอ่าภาคกลางตอนใต้เนาะก็จะแม่นคำม่วนคำม่วนสะหวันนะเขตคันว่าอ่าลาวใต้ก็จะแม่นปากเซพู้นเนาะเพิ่นไปเที่ยวเนาะก็ถือว่าโอ้มีแต่สถานที่ท่องเที่ยวงามๆเลยทุกคนน้ำตกตาดบ่จังซี่ข้าพเจ้าก็ยังอยากจะไปอยู่เนาะตอนนั้นก็พาทุกท่านไปเที่ยวดอนเดชดอนคอนเนาะแต่ว่าบรรยากาศปัจจุบันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายเพราะว่าเป็นฤดูของประชาชนเนาะที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับการปลูกข้าวเนาะการผลิตจังซี่มันก็จะดีอีกแบบนึงเฮาก็ได้ภาพบรรยากาศอีกแบบนึงเนาะถ้าว่ามีโอกาสเนาะข้าพเจ้าก็เชื่อว่าท้ายปีคิดว่าประมาณท้ายปีเนาะจะไปกลับไปเยี่ยมยามอีกเนาะทุกคนลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะทุกคนในตัวเมืองของบ้านเฮาเนาะลักษณะในบรรยากาศในตัวเมืองจะดึกๆมาแบบนี้ถนนจะโล่งคนก็จะสัญจรอยู่แต่ว่าก็น้อยแต่ว่าก็บ่ถึงขั้นว่ามันห่างกันเนาะแต่ว่าก็จะมีคนเที่ยวอยู่ยกเว้นช่วงสี่โมงแลงก็คือสิบหกโมงเนาะไปจนฮอดสิบแปด สิบเก้าโมงนี่เนาะรถก็ค่อนข้างว่าจะหลายเนาะการสัญจรก็ค่อนข้างว่าจะติดขัดเนาะจุดนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงเนาะอ่าต่อหน้าธนาคาร ไอ ซี บี ซี เนาะเราจะจื้อง่ายก็ใช้คำว่า ไอ ซี บี ซี เลยเนาะถ้าเราเลี้ยวอีกทางก้ำขวาก็จะออกไปใช้สีบุญเฮืองอ่าถ้าเราเลี้ยวกำซ้ายก็จะออกไปใช้ท่านอ่าสี่แยกไฟแดงหนองบอนเนาะถ้าว่ามาซื้อแบบนี้ก็จะออกไปใช้โพนเค็งเนาะโพนเค็งก็คือเชื่อทางด้านหน้าพุ่นเนาะก็จะเป็นการมุ่งหน้าออกจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือข้าพเจ้าจะเก็บภาพให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันแบบนี้เลยเนาะนี่ก็คือบรรยากาศแถวนี้ก็จะแม่นเป็นว่าโพนสะอาดเนาะอยู่เมืองไซเสถามันมันจะเป็นระหว่างอ่าเมืองไซเสถากับเมืองศรีศรีสัตนาคโอ้เนาะหรือว่าจันทบุรีนี่แหละทุกคน ถ้าว่าข้าพเจ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าก็บ่จื่อเนาะว่าฟากอีกกำหนึ่งหั่นมันเมืองอีหยังเนาะแต่ว่าฟากทางกำอันขวานี่หั่นแม่นอ่าไซเสถาเนาะแล้วต่อจากไซเสถาไปอีกหั่นมันจะเป็นเมืองเป็นเมืองศรีโคตรเนาะเพราะว่าอยู่ส่วนทางแคมป์ของหั่นมันจะเป็นจันทบุรีส่วนทางอ่าแคมป์ของนี่ทางด้านหน้าก็จะแม่นเป็นวงเวียนอ่าสี่วงเวียนวงเวียนเนาะ <laughs> สี่ร้อยห้าสิบ ปีเนาะเป็นวงเวียนอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เป็นวงเวียนใหญ่แล้วก็เป็นวงเวียนที่ใช้ในการเปลี่ยนเส้นทางเนาะข้าพเจ้ายังเสียงแหบยังบ่ไขอยู่เนาะมีอาการแหบๆเจ็บคอหน่อยๆหนึ่งเด้อทุกคนหากว่ามีการบรรยายหรือว่าคำเว้าคำจาตัวใดนำผิดพลาดประการใดข้าพเจ้าเองก็ขอโทษขออภัยนำมาณที่ทุกคนด้วยเด้อแถวนี้ก็จะแม่นฟากทางก้ำขวามือเนาะก็จะแม่นเป็นเดินสวนสาธารณะขนาดใหญ่เนาะหรือเดินพระธาตุหลวงอยู่ติดกับหอสภาแห่งชาตินั่นเองเส้นทางไปซื้อนี่อันนี้ก็จะไม่เอื้นว่าเป็นค้อยพลเค้งเนาะหลายๆคนก็จะรู้จักกันดีส่วนทางด้านขวานี่ก็จะอ่าแม่นรัฐวิสาหกิจน้ำประปาลาวนี่ยามค่ำคืนเนาะบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละทุกท่านหลายๆจุดหลายๆบอนดึกๆมาหน่อยๆนึงก็จะหนทางมันโล่งแล้วก็ค่อนข้างว่าจะเปรี้ยวแด่เนาะแต่ก็บ่ถึงขั้นว่าเปรี้ยวหลายเนาะแต่ก็มีรถเที่ยวอยู่แต่ว่าช่วงแลงๆหั่นรถค่อนข้างว่าจะหลายเนาะอันนี้จะแม่นเป็นวัดโพนเค็งจุดนี้เองเนาะก็จะมีห้านขายเครื่องของห้านขายเครื่องประเภทตำปิ้งจีเนาะยามไข่แรงแบบนี้ข้าพเจ้าก็เคยมาแวะซื้ออ่าประเภทไข่ปิ้งเนาะซื้อตำกลับไปบ้านอยู่บางเทื่อก็กลับไปมันดึกแบบนี้เลยเนาะข้าพเจ้าก็บ่ทวงบ่ทันในการแต่งกินเนาะบางเทื่ออ่าครอบครัวเนาะเพิ่นก็กินข้าวไปแล้วบางเทื่อข้าพเจ้าก็ซื้อกลับไปเติมจังซี่นี่แหละเนาะชีวิตอ่าพนักงานเงินเดือนเนาะกลับค่ำตื่นเช้ากลับค่ำเนาะเข้ามาตัวเมืองก็ได้ใช้เวลาสี่สิบปลายกว่านาทีเนาะระยะทางก็ยี่สิบปลายกว่ากิโลเนาะเข้ามาทั้งเข้าทั้งออกก็สี่สิบปลายเนาะแต่ละมื้ออันนี้จะแม่นเป็นอ่าไฟแดงขวาสังแสงเนาะจุดนี้จะเป็นไฟแดงขวาสังแสงแล้วก็จะมีสามอ่าสามแยกไฟแดงจุดทางด้านหน้านี้จะแยกทางก้ำซ้ายมือเนาะก็จะแม่นออกไปใส่สีบุญเฮืองโพนต้องออกไปใส่ห้องหมอมิตรภาพหนึ่งร้อยห้าสิบเตียง ออกไปเรื่อยๆเนาะหาขี่ซื่อก็จะออกจากเมืองไซเสถาออกไปใส่เมืองไซธานีแต่ว่าตอนนี้หันก็ยังอยู่ในเมืองไซเสถาเนาะเขตบ้านพนพะเนาอยู่ทุกคนบรรยากาศอันนี้ก็จะเป็นการพาทุกท่านเนาะขับรถชมภาพบรรยากาศในตัวเมืองตามเส้นทางหลักเนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเส้นทางหลักในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ได้เอาว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างว่าซื่อซื่อและที่สุดแล้วแหละเนาะเป็นเส้นทางใหญ่แล้วก็บ่แม่นเส้นทางคดโค้งอีกเพราะว่าเป็นเส้นทางที่หลายๆคนใช้ในการสัญจรเข้ามาในตัวเมืองเนาะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างว่าจะหลายพอสมควรนั่นแหละถ้าว่าเป็นในโมงรถติดเนาะช่วงตอนเช้าตอนนี้ไปเอาออกมาน้อยนึงก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะเพิ่นก็มีการไต้ไฟตามสายทางอยู่ก็เห็นเลาะเลียบสายทางเนาะบางจุดเราก็จะเห็นมีเป็นป้ายรถเมล์รถเมล์ประจำสายทางรถเมล์สายสีเขียวสายขาวเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้รถสาธารณะเนาะที่เพิ่นแล่นอยู่ในถนนของตัวเมืองจังซี่ก็จะมีอยู่สองสีเนาะมีรถไฟฟ้าเนาะที่เป็นรถสีขาวหั่นเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นรถเมล์สีเขียวนั่นที่เติมน้ำมันเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันเนาะอยู่บ้านเฮานี่ก็ค่อนข้างว่าจะสูงได้ลิตรนึงก็ซาวปลายพันพุ่นเนาะซาวปลายพันเลยทั้งแอคซัมแล้วก็ทั้งกระส่วนนำบางมื้อเนาะอ่าตอนเช้าก็ตกสวยๆมาหน่อยนึงแล้วก็แดดแล้วก็ตอนแลงตกอีกเนาะเพราะว่าอากาศในระยะนี้เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะอากาศอยู่ในอ่าบ้านเฮานี่เพราะว่าเนื่องจากว่าหลายๆประเทศเนาะอ้อมข้างก็แม่นได้รับผลกระทบจากพายุแล้วก็ฝนตกหนักเนาะก็คือช่วงต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนาะจนฮอดกลางเดือนสิงหาทุกคนก็จะได้เห็นข่าวข่าวเนาะแล้วก็จะได้ฮู้ว่าในระยะนั้นเนาะสปป.ลาวเฮารวมถึงนับตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางและก็ภาคใต้เนาะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับพายุเนาะเฮ็ดให้หลายๆพื้นที่ฝนตกติดต่อกันหลายๆมื้อก็เฮ็ดให้น้ำท่วมขังเนาะในบางเขตแขวงเนาะแล้วก็เฮ็ดให้เกิดความเสียหายน้ำพัดพาพัดสู่แฮงจังซี่เฮ็ดให้ไร่นาหัวสวนของประชาชนเนาะรวมถึงเฮือนซานของประชาชนได้รับความเสียหายเนาะก็ขอแสดงความเสียใจนำทุกท่านเด้อจังใดเฮาก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนำกันเนาะเพราะว่านี่มันก็จะบ่มีผู้ใดเนาะที่อยากจะให้มันเกิดแล้วก็บ่อยากจะพบพ้อเนาะแต่ว่ามันเกิดมาแล้วก็มีแต่ว่าเฮารับมือถ้าเกิดมาแล้วก็มีจุดใดเนาะที่เป้เพเฮาก็มีแต่เริ่มต้นใหม่เท่านั้นเนาะคือข้าพเจ้าก็บ่สร้างที่จะว่าเนาะก็มีแต่ว่าเริ่มต้นใหม่ซ่อมแปลงใหม่แหละเนาะเพราะว่าเฮาก็ยัง ມີຊີວິດຢູ່ເນາະ ເຮົາມີມື້ໜຶ່ງມັນທຸກຄົນນະມັນກໍຈະມີລົ້ມລຸກຄຸກຄານກັນຢູ່ແລ້ວເນາະ ລົ້ມແລ້ວກໍລຸກຂຶ້ນມາໃໝ່ເນາະທຸກທ່ານເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກທ່ານເດີ້ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ລາວເນາະ ຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະ ອາດຈະມີທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ຮັບຊົມຢູ່ຈັ່ງຊີ້ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ທາງປະເທດໄທບໍ່ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆປະເທດເນາະ ອາດຈະຢູ່ທາງແຄນາດາບໍ່ ຫຼືອີກຫຼາຍໆປະເທດເນາະ ທີ່ເພິ່ນຕິດຕາມຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ ກໍຂໍຂອບຂອບໃຈນຳບັນດາທ່ານເດີ້ທີ່ຢູ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ຫາກວ່າມີເລື່ອງລາວອັນໃດເນາະທີ່ຂ້າພະເຈົ້ານຳສະເໜີໄປແລ້ວຢາກຈະແນະນຳກັບມາ ກໍສາມາດຕິຊົມແລ້ວກໍແນະນຳເຂົ້າມາຕື່ມໄດ້ເດີ້ ຜ່ານກ້ອງຄອມເມັນເນາະ ຫຼືຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາຫາຂ້າພະເຈົ້າສ່ວນຕົວໄດ້ເນາະ ມີເບີຢູ່ໃນກ້ອງວິດີໂອນີ້ເນາະທຸກທ່ານ ຈຸດນີ້ກໍຈະເປັນສີ່ແຍກໄຟແດງຫຼັກເຈັດເນາະ ບາງຄົນຈະເອີ້ນວ່າຫຼັກເຈັດ ບາງເອີ້ນກໍເອີ້ນວ່າຂ້າງຫໍປະຊຸມເນາະ ເພາະວ່າຫໍປະຊຸມແຫ່ງຊາດເນາະຈະຢູ່ຝັ່ງທາງກ້ຳຊ້າຍມືເນາະ ຖັດຈາກໄຟແດງນີ້ໄປກໍຈະແມ່ນຫໍປະຊຸມແຫ່ງຊາດ หอพิหอพิพิธภัณฑ์ท่านไกรสอนพงษ์วิหาร หอสมุดแห่งชาติเนาะ วิทย์จากอ่าหอสมุดแห่งชาติไปเนาะก็จะแม่นก้าวเข้าสู่เมืองไซธานี เพราะว่าเส้นเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้เนาะมันก็จะมีอยู่สองเมือง มีเมืองไซธานีกับเมืองไซเสถาเนาะ อ่าอยู่ถนนไกรสอนพงษ์วิหารนี่เนาะ ตอนนี้ก็ລໍຖ້າໄຟແດງເນາະ ເພາະວ່າມີຊ່ວງໜຶ່ງເນາະໄຟແດງຈຸດນີ້ຫັ້ນມີບັນຫາໃນການຕິດຂັດເນາະ ແຕ່ວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ທາງໜ່ວຍງານທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເນາະເພິ່ນກໍໄດ້ມາສ້ອມແປງ ແລ້ວກໍສາມາດຊົມໃຊ້ໄດ້ຄືເກົ່າລະໃນໄຟແດງຈຸດນີ້
ມາ งามแสนวิไล โอหาสายสมงามดอนจันทร์ เปรียบเหมือนเทวาบนฟ้าสวรรค์ ปั้นแต่งมิ่งขวัญเวียงจันทน์ ดังวิมานสุดแสนงามตา งามท่าหลวงยอดสูงเทียมเม สมเป็นเมืองเอกงามทุกอย่างสุดพันละนา งามหอพระแก้วแสงวาวแววสวยเด่นในตา สมดังที่ลือกันมา ว่างามเหลือฟ้าแดนใด พอได้ชมจนลืมถิ่นฐาน มาเห็นเวียงจันทน์สุขสำราญลืมเมืองใดใด ได้เห็นลาตรีมีแสงสดใส เฮืองหุ่งดังฟ้าอำไพ ส่วนจิตใจใฝ่ฝันบ่ลืม งามท่าหลวงยอดสองเทียมเม สมเป็นเมืองเอกงามทุกอย่างสุดพัน ละนา งามหอพระแก้วแสงวาวแววสวยเด่นใน ตา สมดังที่ลือกันมา ว่างามเหลือฟ้าแดนใด ทอ ได้
และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะเป็นการนำพาทุกท่านเนาะมาขับรถอ่ารับชมภาพบรรยากาศตามถนนในตัวเมืองถนนเส้นหลักที่หลายๆคนก็จะรู้จักกันดีนับตั้งแต่ถนนคูเวียงนอนหน้าแถวๆ ศูนย์การค้าที่มีชื่อเสียงศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในบ้านเฮานี่แหละแล้วก็มาจนฮอดถนน อ่าถนนลานสร้าง ถนนไกรสอนวงวิหารเนาะก็ได้เห็นหลายๆจุดหลายๆบอนในยามค่ำคืนแบบนี้เพราะว่าปกติแล้วก็จะเห็นแต่ในช่วงตอนสวยในโมงที่มีรถหลายเนาะแต่ว่ากลางคืนแบบนี้ดึกๆมาหน่อยนึงรถก็ค่อนข้างว่าจะน้อยแต่ว่าก็มีรถเที่ยวอยู่เนาะก็เป็นการเก็บภาพบรรยากาศในส่วนนี้เนาะมาฝากมาต้อนทุกท่านก็เห็นได้ว่าอากาศดีเนาะข้าพเจ้าก็เลยเก็บมาฝากมาต้อนทุกท่านขอขอบใจนำบรรดาท่านเด้อที่เข้ามารับชมและติดตามหากว่ามีข้อมูลจุดใดที่ผิดพลาดประการใดก็สามารถติชมและแนะนำเข้ามาเติมได้เนาะหากว่าทุกท่านบ่แนะนำบ่ติชมข้าพเจ้าเองก็จะบ่ฮู้ได้ว่ามันมีส่วนใดเนาะที่ผิดพลาดจะพิจารณาในการปรับปรุงแก้ไขเนาะเพราะว่าท่านผู้ชมก็คือเป็นผู้สนับสนุนนึงเนาะที่เฮ็ดให้ข้าพเจ้านี่ขับเคลื่อนไปได้และก็มีต้นทุนในการออกไปถ่ายภาพต่างๆถ่ายคลิปจุดต่างๆเนาะเพราะว่าก็เป็นทุนอันนึงเนาะที่ข้าพเจ้าได้มาจากทุกท่านก็คือทุกท่านรับชมคลิปของข้าพเจ้าเองยอดวิวเนาะอ่ายอดวิวยอดชั่วโมงจังซี่ก็จะเฮ็ดให้ข้าพเจ้ามีต้นทุนในการสร้างผลงานในการนำไป เป็นต้นทุนในการเดินทางเนาะเอาฝากทุกท่านที่ตามเติมในวิดีโอถัดไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะบ่มีหยังหลายเนาะก็มีแต่เพียงการเก็บภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนเนาะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเนาะ อยู่ในตัวเมืองก็ จะขออนุญาตเนาะสิ้นสุดในเพียงเท่านี้เนาะเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกท่านเนาะไปเบิ่งจุดใดตื่มและก็ไปเบิ่งบรรยากาศในโซนใดจุดใดทางนอกตัวเมืองและก็ในตัวเมืองเนาะฝากทุกคนติดตามเติมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตจบเพียงเท่านี้เนาะ